สีเขียว ตึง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  สิบคนยี่สิบคน เดี๋ยวรอก่อน นึกว่าอยู่ที่บ้านไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ประกาศไรเปล่านะแน่นอนเรามาเต็มขนาดนี้ เรามาเต็มขนาดนี้เออ โอเค พร้อมไหมนะ พร้อมแหละเชื่อว่าทุกคนน่าจะพร้อมฟังแหละ ก็สิ่งที่วันนี้จะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ ก็เกี่ยวกับงานที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Christmas and Satchang Graduation Ceremony นั่นเองค่ะที่ Major รัชโยธินนะคะที่ Major Cineplex รัชโยธิรัชโยธินโรงที่สิบสามนะคะก็ ซึ่งช่วงเวลางานแต่คนน่าจะอยากรู้เหมือนกันซึ่งก็คือหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ อ่ารายละเอียดการขายบัตรแล้วก็รายละเอียด ของราคาบัตรนะคะเดี๋ยวจะมาแจ้งกัน โอเค ก็ อีเวนต์วันที่ยี่สิบห้าธันวานะคะเปิดขายบัตรที่แอป ไอ แอม โฟร์ตี้เอท นะคะ เปิดขายบัตรวันที่สิบธันวาตอนเที่ยงถึงวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมตอนเที่ยงนะคะ บัตรขายสองราคาค่ะ ก็ราคาชั้นหนึ่งนะคะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะราคาชั้นสองจะเป็น หนึ่งพัน บาทสิ่งที่จะได้รับใน สองราคานะคะก็ได้รับสิทธิ์จับฉลากรางวัลของขวัญจาก member สามสิบห้าคนนะคะในช่วงของ Christmas Party ซึ่งงาน Christmas ซึ่งกิจกรรม Christmas Party เนี่ยสัจจังจะไม่ได้เข้าร่วมนะคะก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนสัจจัง Graduation Ceremony ได้เลยนะคะแล้วก็ได้รูปสุ่มนะคะหนึ่งในสามของสัจจังเองนะคะ แล้วก็ เอ่อรูปคละของ member หนึ่งจากสามสิบห้าแบบเหมือนกันค่ะ แล้วก็ปิดงานก็จะได้ไฮบายกับสัจจังทุกที่นั่งค่ะ ใช่ ขอราคาใหม่ราคาชั้นหนึ่งนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทชั้นสอง หนึ่งพัน บาทค่ะ ใช่ ทุกที่นั่งเนี่ยได้รับสิทธิ์เราลุ้นจับฉลากได้รับของขวัญจาก member สามสิบห้าคนแน่นอน แล้วก็ได้รับรูป หนึ่งในสามสิบห้าคนในธีมคริสต์มาส แล้วก็หนึ่งในสามของรูปสัจจัง graduation ceremony ค่ะ ใช่ แล้วก็มีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่จะขายที่หน้างานนะคะณวันนั้นก็คือ Two Shot สัจจังในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ก็จะได้ Two Shot สัจจังพอรูปพร้อมข้อความขอบคุณจากตัวหนูเอง แล้วก็ Two Shot ก็จะเป็นกล้องของ แฟนคลับนะคะ ใช่ สุ่มที่นั่งเหรอ ใช่ค่ะ เป็นระบบสุ่มที่นั่งก็จะระบบเหมือน theater ใช่ไหมนะ ใช่ ระบบเดียวกับ theater ค่ะ สองราคาต่างกันแค่ใกล้ๆเลยใช่ไหม ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทจะเป็นราคาชั้นหนึ่ง ก็จะเป็นบริเวณชั้นหนึ่งทั้งหมด หนึ่งพัน บาทก็จะเป็นชั้นสอง ก็จะไกลหน่อยนึง ใช่ค่ะ มีกี่ที่นั่ง บอกได้ไหม มีกี่ที่นั่ง <laughs> แต่ที่ไม่ใช่ รวมๆประมาณหกร้อยที่นั่งค่ะ ประมาณหกร้อยที่นั่ง ใช้ชื่อซะตกใจเราไม่ใช้บัตรตอนไหน เป็นการหลอกล่อให้ทุกคนเข้ามาดูไลฟ์ค่ะ <laughs> ขายบัตรวันไหนคะ และย้ำอีกทีนะคะ เปิดขายบัตรวันที่ สิบ ธันวาคมตอนเวลา สิบสองนาฬิกานะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สิบสองนาฬิกา เหมือนกันค่ะ ที่แอป I am สี่สิบแปด เท่านั้นนะคะ Two Shot จำกัดจำนวนไหม จำมีจำนวนจำกัดค่ะ สี่ร้อยที่นั่งมีรวมๆประมาณหกร้อยที่นั่งค่ะ รวมชั้นหนึ่งชั้นสองแล้ว เวลาเริ่มมันเป็นหกโมง หมายถึงว่าของ ทั้งหมด อ้าว เลื่อนเลื่อนแล้วเหรอ อ๋อ โอเค ก็ส่วนเวลาเริ่มงานเนี่ย เมื่อกี้หนูบอกไปว่าทุ่มหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวรอ Official ประกาศอีกทีนึงว่าเวลาเริ่มงานสรุปจะเป็นกี่โมงอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้ทาง เพจ บี เอ็น เค สี่สิบแปด ได้เลยหลังจากที่หนูไลฟ์จบนั่นเอง ใช่ จะกดทันไหมนะ สู้ๆทุกคน เป็นกำลังใจให้หุยมีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนดู ก็คือโปสเตอร์ สัจจัง graduation ceremony บอกเลยว่า ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็เอาจริงๆหนูชอบมากนะ เพราะว่ามันสวยมาก <laughs> เพราะว่ามันสวยมาก ก็เอาใจช่วยทุกคนนะคะ วันที่ สิบ ธันวาคมสมัยที่ Two Shot คือต้องซื้อแยกใช่ค่ะ เป็นซื้อแยกหน้างานค่ะ ใช่ ส่วนกิจกรรมพวกกิจกรรม Two Shot หรือ Hi Bye ก็จะเป็นหลังที่หลังงาน Satchang Graduation Ceremony จบค่ะ ใช่ เอ้ย อุ้ย อะไรนะ อ๋อ โอเค ทุกคนพร้อมไหม ทุกคนพร้อมดูโปสเตอร์ไหม ทำไมนี้มันเหมือนซูม อ๋อ เป็นไซส์นี้เหรอ เป็นไซส์นี้เหรอ อ๋อ โอเค หนึ่ง สองสาม นี่โปสเตอร์ของงาน Satchang Graduation Ceremony เดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเต็มๆใน Facebook ไอ จี ทุกช่องทางของทาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ แต่ว่า อืม เอามาอวดก่อน ว่าน่ารักมาก นี่ ขอบคุณครับ ใช่ คนหนึ่งซื้อได้กี่ใบ Two Shot ได้ เดี๋ยวมาตอบนะคะ กำลัง มีอะไร spoil สักนิดสักหน่อยไหม ก็ อืม มีอะไร spoil อีกดีอะ ก็บอกเลยว่าเป็นงานที่ ทุกคนมาแล้วรู้สึกว่าทุกคนคุ้มค่าบัตรแน่นอน ใช่ น่าจะเดี๋ยวเราโอเค ก็สำหรับบัตร Two Shot นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีจำกัด ก็เดี๋ยวรออัปเดตหน้าเพจกันอีกทีหนึ่ง ใช่ ก็ตอนนี้รายละเอียดทุกอย่าง รายละเอียดอื่นๆ ก็เดี๋ยวรอติดตามทางเพจ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้เลยนะคะ คนที่จองบัตรไม่ทัน Two Shot ได้ไหม ถ้าสมมติจองบัตร ceremony ไม่ทัน มาซื้อ Two Shot หน้างานได้ไหม โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ เดี๋ยวไปถามทางผู้ใหญ่ให้นะคะ ตกใจว่าพี่ซัดมาชุดมาตา ใช่ นิดนึง นิดนึง วันนี้ไลฟ์ทางการกันนิดนึง เศร้าไหมงานนี้ งานนี้ไม่เศร้า ไม่เศร้า ไม่เศร้าเลย ไม่เศร้าเลย ไอ้พึ่งจึงไม่เศร้าเลย ไม่เศร้าเลย spoil แขกรับเชิญเหรอ น้องๆ gen สามสี่ห้าค่ะ <laughs> spoil ไหมน้องๆ gen สามสี่ห้าค่ะ แล้วก็มีอีก มีอีก มีไม่ได้มีแค่นี้แน่นอน แล้วก็มี มีอีกหลายๆคนที่ชวนมา ก็เดี๋ยวรอ รอ รอลุ้น รอลุ้นเอาละกัน ใช่ คิดว่าหลายๆคน คนที่แบบ ทุกคนคิดอาจจะมาก็ได้ หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> งานกี่โมงถึงกี่โมงอันนี้เดี๋ยวเราอัปเดตหน้าเพจกันอีกทีหนึ่งใช่เพราะว่าช่วงเวลาเราจะมีขยับปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยค่ะ ไม่เศร้าของเมมโนตารัวไม่คือโชว์ส่วนใหญ่โชว์แบบโชว์ไม่ไม่เศร้าขนาดนั้นนะสำหรับหนูไม่ได้ไม่ได้เศร้าขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็มีซีนซึ้งนิดหน่อยใช่ ใช่ โอเคมาได้โปรแล้ว ข้อมูลที่ทีมทุกคนอ่าฮะ โอเคตอนนี้ข้อมูลข้อมูลทีมก็คือจะมีเขียนทุ่มนึงแล้วก็จะมีบางคนที่เห็นว่าเป็นหกโมงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา recheck กันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยว final update ให้ทางหน้าเพจ บี เอ็น เค ให้นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมี final update final ของ final ของ final อีกทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเราอัปเดตกันนะคะ ใช่นั่นแหละแต่ว่าที่มาแจ้งก็คือวันที่เปิดขายบัตรแน่ๆนะคะก็คือวันที่สิบธันวาคมนี้นะคะเวลาเที่ยงตรงแล้วก็ สามารถซื้อบัตรได้ถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเวลาเที่ยงตรงเหมือนกัน แต่ถ้าในกรณีที่โซเอาก่อนก็ ก็ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเพราะว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอกเลยคืองานนี้ไม่มีไลฟ์นะคะทุกคน อะไรนะคุณไข่โป๊แล้วเหรออ๋อใช่คุณไข่โป๊ คุณไข่ลงตาราง schedule แล้วยี่สิบห้าธันวาคุณไข่แปะดาวเสาร์ไว้ ไม่หรอกคุณไข่อาจจะแค่มาดูหรือเปล่า ใช่คนมาดูเฉยๆอย่างเดียวก็มี ใช่มีมีมี ในงานซอจอจะสวยที่สุดใช่ไหมอ้าวอ้าวอ้าวก็ต้องแน่นอนสิ เปิดจองคืนนี้ได้เลยพร้อมมากละใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนใจเย็นกันนะ อ๋อแต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นแล้วทุกคนรู้สึกว่าหุยกลัวกดบัตรไม่ทันที่มีทันแน่ๆเลยนะคะคุณสามารถกดได้เลยภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เลยคือ Two Shot นะคะที่จะมีในวันที่เจ็ดที่แปดธันวาคมนี้นะคะที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะก็ยังสามารถกดกันได้นะคะมาหาได้นะคะ Two Shot ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะมีสองวันก็สามารถไปเลือกรอบได้เลยหนูสวยทุกวัน หนูสวยทุกรอบค่ะ กี่โมงนะ อ่ะฮะ <laughs> เที่ยงคืนโอเคก็สำหรับบัตร Two Shot นะคะทุกคนยังสามารถ pre-order กันได้นะคะ ถึงวันพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะคะสามารถ pre ถึงพรุ่งนี้ก็ สิ่งที่ถ้าเกิดว่าคุยกลัวแบบกดบัตร ceremony ผ่านสิ่งนี้ซื้อทันค่ะ มาหากันได้ค่ะ มาส่งท้ายโซจอกัน Two Shot สุดท้ายแล้ว ใช่ กดแล้วเร็วใครที่กดแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีคิด prop เอยใดไว้ให้แล้วสำหรับเสื้อยืดวันเกิด เพราะว่าหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะใส่ชุดปีไหนมา เพราะหนูบอกนัดแค่ว่าอุ้ยเดี๋ยวมานัดกันใส่เสื้อยืดวันเกิดกัน เดี๋ยวหนูขนไปทุกตัว <laughs> อันนี้พูดจริงด้วยนะจะมีรุ่นหนึ่งมาไหมนะ รอติดตามค่ะ มันก็จะมีบางคนที่แบบคนที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ย จะเป็นไฟบังคับอะไรเงี้ยก็มี ก็มีคนนั้นแบบต้องว่างให้นะเท่านั้นอะไรเงี้ยก็มีมีมี <laughs> เสื้อวันเกิดยังไม่ได้เลยอ้าวทำไมคุณยังไม่ได้เสื้อวันเกิดคะใส่ของปีเก่าๆมาหาก่อนได้นะ ถ้าแบบไม่ทันอะไรอย่างงี้ยังสวยจังเลยขอบคุณค่ะ โอเค ก็ย้ำอีกทีนะคะ ก็งาน Satchan เอ้ย งาน บี เอ็น เค สี่สิบแปด Christmas Party and Satchan Graduation Ceremony นะคะ จัดที่ Major Cineplex รัชโยธินนะคะ โรงที่ สิบสาม นะคะ เวลาเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีหนึ่งวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ เอ่อ เปิดขายบัตรวันที่ สิบ ธันวาคมนะคะ เวลาเที่ยงตรงถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม เวลาเที่ยงตรงเหมือนกัน ราคาบัตรนะคะ ชั้นหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แล้วก็ เอ่อ ชั้นสองเป็นราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็ อ๋อ เลือกราคาใช่ไหม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท เพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่ง แล้วก็เป็น บี เอ็น เค สี่สิบแปด ก็เลยต้องมีเลข สี่สิบแปด แล้วก็เติมศูนย์ใหม่หนึ่งตัว ใช่ นี่คือแบบว่าสาเหตุที่ตั้งเป็นราคานี้ด้วย ใช่ แต่บอกเลยว่าใครที่ได้มาเนี่ยคุ้มราคาบัตรแน่นอน นี่พูดจริงๆจากใจ ใช่ ก็ทุกที่นั่งที่ซื้อไปก็จะได้รับเป็นรับ benefit เป็นไฮบายกับ Satchan ทุกคนนะคะ แล้วก็ได้รูปสุ่มหนึ่งในสามสิบห้าคนในเซตคริสต์มาสนะคะ แล้วก็หนึ่งในสามจากเซต Satchan graduation ceremony นะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ลุ้นรับของขวัญจาก member สามสิบห้าคนนะคะ ในช่วงของคริสต์มาสปาร์ตี้นะคะ ก็บอกเลยว่าซื้อคือบัตรหนึ่งครั้งคุณก็จะได้ร่วมกิจกรรมสองกิจกรรม บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ โชว์ประมาณกี่เพลง spoil ได้ไหม พูดได้หรอ พูดได้หรอ ถ้าให้ spoil โชว์ประมาณกี่เพลงสิบบวกละกันอะ อืม อืม ได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวโดน <laughs> ได้แค่นี้ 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 รอรอรอติดตาม รอติดตาม คนเดียวก่อนปิดพูดใช่ สองงานพร้อมกัน ใช่ สองงานพร้อมกัน เอาจริงๆ แค่แบบสัจจัง graduation graduation ceremony ก็คือคุ้มแล้ว บัตรราคานี้บอกเลยคุ้มสุดๆ คุ้มเกิน อ๋อ อุ๊ย มีอีกอันนึง อันนี้เซอร์ไพรส์พี่ด้วย ทุกที่นั่งนะคะ จะได้รับ giveaway จากสัจจังด้วยค่ะ ใช่ อันนี้หนูแบบตั้งใจทำจริงๆเลย ใช่ กำลังรอมาส่งอยู่ ใช่ เป็น giveaway จากสัจจังได้ทุกคน เดี๋ยวเราใช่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  ใช่เป็นอันที่อันนี้เป็นของหนูเองของหนูเองของหนูเองที่แบบรู้สึกว่า เอออยากแบบให้ทุกคนแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำด้วยอะไรเงี้ยใช่ แค่นี้ก็ได้ของกลับบ้านไปก็หลายอย่างอยู่นะ ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าแบบไม่ได้แบบของขวัญจาก member ก็จะมีรูปหนึ่งในสามสิบห้าหนึ่งในสาม แล้วก็ giveaway จากหนูมีสามชิ้นละ แล้วก็ ให้บายกับสัจจังอย่างเงี้ยหรอ อย่างนี้พลาดไม่ได้แล้วปะใช่พลาดไม่ได้แล้ว <laughs> ใช่ ไง ก็สำหรับใครที่มีคำถามอะไรก็ ถามมาในเดี๋ยวเปิด ไอ จี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะถ่ายลง story แล้วให้ทุกคนถามคำถามมา ให้แล้วเดี๋ยวมาตอบให้ในไลฟ์หน้า นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีไลฟ์อีกแน่นอน เป็น recap two shot ข้างหน้า แล้วก็มาตอบคำถามสำหรับเกี่ยวกับ Satchan graduation ceremony เนอะ เปิดขายบัตรในแอปไหน แอป ไอ แอม โฟร์ตี้เอท ค่ะ เวลาเที่ยงตรงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้นะคะ เป็นระบบเดียวกันกับการกด theater เลย ใช่ เปิดขายวันนี้เลย <laughs> ทุกคนใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ไม่สมมติว่าต้องทันนะ <laughs> สุด ก็นั่นแหละทุกคนไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดจอยๆจอยๆจอยๆก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่างานนี้ไม่มีไลฟ์ค่ะ <laughs> ด้วยงานนี้ไม่มีไลฟ์ด้วย ใช่ ก็ ไม่ว่ายังไงดีมีอะไรอีกไหมนะ ก็สำหรับงาน คริสต์มาสปาร์ตี้ก็เรียกว่าไงดี ก็ทุกคนก็จะได้เห็นความน่ารักสดใสของน้องๆ รุ่นใหม่ๆ ก็ฝากติดตามน้องๆกันด้วย ใช่ เปิดแอปรอซื้อล่วงหน้าละ อุ้ย <laughs> ก็เดี๋ยวไว้มาคุยกันในไลฟ์หน้า น่าจะช่วงวันที่ ช่วง ช่วง ช่วงไหนไม่รู้ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่น่าจะช่วงก่อนกดบัตรคิดว่า ก็เดี๋ยวไว้มาคุยกันในไลฟ์หน้านะทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ ฝากติดตามอัปเดตอื่นใดในเพจ Official ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรอีกเดี๋ยวจะจังอัปเดตให้ในหลายๆช่องทางให้นะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย